ไหนโชว์หน่อยดิ
โอ้โห ตอนนี้นะ
เห็นไหม โอเค อะไรนะ
มาแล้วลุง
มาแล้วมาแล้วแหมดีเดียวเลย
โอ้โห ไปคลิปผมมันร่วงแล้ว
เอาให้อยู่นะ เอาให้อยู่นะ
กินเกมาก ยกสุดผักตบมาอีก
<laughs>
เดินแพ้
เออเจอการประตบอุ้ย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 
คันแดงนี่ก็กินอีก
โอ้ยสวยด้วย สวยสวยสวย
ไปแล้วละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หนอมสุดแล้วเนี่ยกุ้งหายากนะ
ถามจริงวันนี้จะไม่ให้ลุงเหน่งได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ลุงหนึ่งได้6ตัวแล้ว7แล้ว8แล้ว
โอ้ไม่ได้ถ่ายไว้เลย6-7 ตัวเนี่ย
เอาคันแดงนี่ก็กินอีกอ่ะ
มาอีกแล้ว สะเทินน้ำมาเลย เอาเห็นแค่มือพอนะ
ครับลุง
อย่าไปเห็นหน้า <laughs> อายไม่อยากให้เห็นหน้า อยู่ไหม
อยู่ลุง
อยู่อีกแล้ว
2ตัวติด
โอ้โห
เนี่ยลุงเนี่ยจะกลางน้ำมันเพิ่งจะดีดีแล้วผมไม่หย่อน
นี่แล้วของลุงเหน่งก็กินเอากินเอาเนี่ย
นั่นแหละตรงไหนก็กิน
ลงไปแค่คันเดียวนะมันก็ดึงอยู่ได้
โอ้โหหลุด
อ้าวหลุดพอจบ
โอ้
<laughs> บอกแล้วน้ำมันแรงต้องค่อยๆใจเย็นๆ
ถนอมที่สุดแล้วนะ
ดูดิปลาหรือกุ้งปลาหรือกุ้ง
กุ้งดีกว่ากุ้ง
ปลาหรือกุ้ง
แรงไป
แรงจัด
ว่ายเข้าเปล่า
ว่ายเข้า
ว่ายเข้า
เรียบร้อยว่ายเข้าหาปลาชัดๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยหมอตะกลับแน่เลย
มาแล้ว
ดิ้นอย่างเงี้ย ดิ้นอย่างนี้ไม่มีใคร
ในแผงเนี้ย
ดิ้นอย่างเนี้ย ไม่น่าพลาดไหนดูหน้าเดี๋ยวดิมันใช่ไหม
พอได้ แก้เหงา
เออแค่เงาได้
ใช่ลุงโฉบเงี้ย เปิดนั่นก็ขาด ไม่เห็นหน้าอีกใจเย็นๆเลย ใช่แน่นอน
แน่นอนโธ่ ลักษณะการดิ้นมันบ่งบอก อุ้ยระวังทิ่มมันนะ เรียบร้อย โทรศัพท์มันจะกดไม่ไปโทรศัพท์ร้อนแล้วมันงองแง
เหมือนกันลงทุกเครื่อง ผมก็เป็น
เขาได้ปลาเราได้กุ้งเฮ้เฮ้เฮ้สวยงาม เขาได้ปลาเราเอากุ้งแล้วกัน เพราะเราชอบหักหน้า <laughs>
ขาดเลย
สวยงาม
ใส่กระชังเหรอลุง หรือยังไงลุง
ใส่กระชังเนี้ย เนี่ย
กุ้ง
ใช่ไหมกุ้งเนี้ย
แต่ว่ากลาง ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
กุ้งเล็กเล็กก็เอา โอ้โห ดิ้นจัง ทำไมตัวมันสกปรกจัง <laughs> น้ำท่าไม่อาบ
เข้าปาก โคตรเจ็บ
ลงกระชัง มันพันกันอย่างนั้นนะ จับตัวกุ้งมันดิจับตัวกุ้งมัน
ไม่ได้เลย
<laughs> เกือบไม่ได้กุ้ง
โอ้ ต่อผิดปกติ
เอาอีกแล้วเหรอ
น่าจะสวยนะน่าจะเหลืองนะ
แม่กินตะคันข้างในฮะ
ไม่ใหญ่ลงกลาง
โอ้สายสวยสายสวยเนี่ยนางสวยเลยแหละไอ้เหลือง โอ้สายเงี้ยแจ่ม ต่ำลงหน่อย นั่นแหละชาร์จรู้เรื่อง ไปเลยดิ
เสียเวลาทำมาหากินจริงๆ
โอ้ย ดูตัวเอา
กุ้งกำลังเข้าโถ
ตายแล้ว ตัวแค่นี้เอง โอ้พอแล้วไม่ถ่ายแล้ว
สวยด้วย
ตัวสวยด้วยกว่าจะดิ้นโอ้โธ่ กินอยู่ซีกเดียวละ ซีกลุงเน่งเป็นไม้ไปแล้ว นะโอ้โหนี่นานๆตัวแต่ตัวสวยนะเนี่ย โอเครู้เรื่อง
เข้าปากเลย
เต็มปากเต็มคำ
ตรงนี้เลยเป็นสวยๆนะ
ลงเลย โอเคนะครับวันนี้ครับแค่หอมปากหอมคอ ไหนยกกระชังดูดิ ดูหน้าตาปลาหน่อย
ปลา ตัวเดียว
ปลาตัวเดียวแต่ก็เสียวได้เนี่ยถ้ามันทิ่มก็ให้ร้องบ้านแตกเลย <laughs> ปลาไอ้นี่ปลาเสือดาว
ตัวใหญ่
เดี๋ยวมันลงกระทะ <laughs> แล้วก็ได้กุ้งไปหน่อยหนึ่งโอเคครับวันนี้ ก็แค่หอมปากหอมคอ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
ลุงจะไปใส่ท้ายสุดของคลิปใช่ไหมเนี่ย